พี่ ลืมบ้านนาลืมช่อชบากลางไพล ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหน บางก็ พี่ลืมวัวควายเคยไถนาบ้าน นอกไอ้คุยนั้นไม่เคยหลอก พี่ลืมจอบลืมแห จากดินเป็นดาว สกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร พี่ลืมสัญญา เคยให้ไว้ต่อหน้าแม่ ตักเตือนพี่แท้ อย่าไปหลงเอ็นเหมืองกรุง พี่เคยบูชาบ้านป่า เสมอ หรือมีสาวปลงเปลอ จน
สวัสดีครับผมก็พามาชมครับผมเนาะ เป็นตู้ Dmax ครับผมเนาะเป็น Dmax ตัวเก่าครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ใช้ลมหลังดอกครับผมเป็นดอก12นิ้ว แม่เหล็ก180ครับผมตัวนี้20มิล2ก้อนเนาะ ก็ออกแบบเสร็จเรียบร้อยครับผมเนาะตู้ก็จะ เป็นตู้แบบต่ำๆครับผมนั่งสบายครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะก็ จะใช้เป็นพอร์ตเหรียญครับผมเนาะไม่อัดก็15 มิลครับผมเนาะ15 มิลตู้ ส่วนซาวครับผมเนาะ ซาวบนก็ จะเป็น8นิ้ว8นิ้ว4ดอกเนาะก็จะมีแหลม4นิ้ว4ดอกครับผมในซาว ช่องกลางก็ จะเป็นใส่ power ครับผมเนาะใส่ power 2ตัว ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมเนาะ